ค่ะ สวัสดีค่ะสราลักษณ์นะคะ เป็นนักลงทุนสัมพันธ์นะคะ จากบริษัทบ้านปูเพาเวอร์นะคะ หรือ BPP ค่ะ วันนี้ก็อยากจะมาขอแชร์ในหัวข้อบทบาทของ IR นะคะ กับการจัดประชุมผู้ถือหุ้นนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งหน้าที่ที่สำคัญของ IR ว่าได้นะคะ คือหลายคนอาจจะมองว่าการจัดประชุมผู้ถือหุ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น AGM EGM นะคะ เป็นเรื่องของฝ่ายเลขานุการบริษัทนะคะ แต่จริงๆแล้วอะค่ะ ต้องบอกว่า IR เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในหน่วยงานที่มีบทบาทสำคัญไม่น้อยไปกว่ากันเลยนะคะ ก็ทำไม เราถึงมีบทบาทในเรื่องของการประชุมผู้ถือหุ้นนะคะก็ต้องบอกว่าจริงๆผู้ถือหุ้นเนี่ยเป็นหนึ่งเขาเรียกอะไรเป็นเจ้าของบริษัทนะคะ เพราะฉะนั้นการประชุมผู้ถือหุ้นเนี่ยก็เหมือนเป็นช่วงเวลาที่สำคัญของปีเลย ที่ทางท่านผู้ถือหุ้นนะคะจะได้มาเห็นภาพรวมทั้งหมดขององค์กรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผลการดำเนินงานแผนการในอนาคตนะคะหรือว่าวิสัยทัศน์นะคะ หรือกลยุทธ์ของบริษัทเองนะคะ แล้วก็ธุรกรรมที่สำคัญรวมถึงประเด็นที่อาจจะกระทบกับมูลค่าหุ้นในอนาคตนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆในหลายกรณีเนี่ย IR ก็จะเป็นจุดติดต่อแรกนะคะ ที่ทาง ผู้ถือหุ้นนะคะ ติดต่อเข้ามาสอบถามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องรายละเอียดของงบการเงินผลการดำเนินงาน การจ่ายเงินปันผลหรือแผนลงทุนในอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ IR เองนะคะเราจึงต้องมีการที่จะต้องเตรียมเนื้อหาให้พร้อมนะคะ รวมถึงจัดทำนะคะ Q&A สำหรับวาระต่างๆนะคะที่คาดว่าอาจจะมีคำถามเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เตรียมความเข้าใจของผู้บริหารล่วงหน้าค่ะเพื่อให้สอดคล้องกันสำหรับหน้าที่ของ IR นะคะใน การประชุมก็อาจจะขอแบ่งเป็นว่าในช่วงก่อนวันประชุมนะคะ เราอาจจะต้องร่วมจัดเตรียมเอกสาร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายงานประจำปี One Report นะคะ สไลด์ประกอบการประชุมนะคะ สรุปผลการดำเนินงานรวมถึงข้อมูลแนวโน้มธุรกิจนะคะ แล้วก็อาจจะต้องมีการประเมินนะคะประเด็นที่อาจจะแบบเป็นอ่อนไหว หรือสรุปคำถามที่อาจจะเจอบ่อยๆนะคะ เพื่อเตรียมคำถามเตรียมคำตอบไปล่วงหน้านะคะ เช่นในเรื่องของผลประกอบการนะคะ หรือว่าเราอาจจะมีการจำหน่ายหรือมีการลงทุนในสินทรัพย์นะคะ รวมถึงอันนี้เราอาจจะต้องมีการซักซ้อมกับทางผู้บริหารด้วยนะคะ ว่า มีคาดว่าจะมีคำถามอะไรเกิดขึ้นนะคะ เพื่อจะได้มีทิศทางการสื่อสารที่ถูกต้องแล้วก็สอดคล้องกันนะคะ เนื่องจากปัจจุบันนะคะในเรื่องของการประชุมผู้ถือหุ้นของบริษัทเราก็จะจัดเป็นแบบออนไลน์นะคะ เพราะฉะนั้น IR ก็ต้องบอกว่ามีบทบาทร่วมนะคะในการจัดซ้อมกับทีมงานที่เกี่ยวข้องนะคะ เพื่อให้การประชุมนะคะเป็นไปอย่างราบรื่นนะคะในวันจริงนะคะสำหรับระหว่าง วันประชุมนะคะ IR ก็จะมีหน้าที่อะค่ะในการที่ช่วยดูแลคัดกรองคำถามนะคะในระบบนะคะให้เหมาะสมนะคะเช่นตรวจสอบว่าคำถามเนี่ยอยู่ในวาระที่เกี่ยวข้องไหมนะคะ หรือหากมีคำถามเข้ามาหลายประเด็นนะคะ เราก็อาจจะต้องช่วยสรุปนะคะ รวมถึงจัดกลุ่มนะคะ เพื่อให้ผู้บริหารนะคะสามารถตอบได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ในขณะที่หลังประชุมนะคะหลังจากประชุมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องอาจจะต้องรวบรวมคำถามนะคะที่เกิดขึ้นระหว่างการประชุมนะคะเพื่อนำไปพัฒนาเป็น FAQ นะคะหรือว่าเป็น Input ในการจัดทำสไลด์สำหรับ meeting ครั้งต่อไปนะคะแล้วก็อาจจะวิเคราะห์ประเด็นใดที่ได้รับความสนใจสูงนะคะเช่นอย่างเรื่อง ESG นะคะในเรื่องของทิศทางการลงทุนนะคะหรือเงินปันผลนะคะเพื่อเราจะได้อาจจะมาปรับนะเรื่องของกลยุทธ์ของบริษัทด้วยนะคะ แล้วก็มีการปรับปรุงในเรื่องของ IR tools นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ สไลด์ต่างๆนะคะ Analyst Meet สำหรับ Analyst Meeting Opportunity Days นะคะหรือ Fact Sheet นะคะหรือเนื้อหาในเว็บไซต์นะคะเพื่อให้สอดคล้องนะคะกับประเด็นที่ทางผู้ถือหุ้นให้ความสนใจค่ะ สำหรับสิ่งที่ IR ที่เราอาจจะต้องมีการเตรียมพร้อมอยู่เสมอนะคะไม่ว่า ในการประชุมต่างๆนะคะไม่ใช่แค่ของการประชุมผู้ถือหุ้นนะคะก็ต้องอาจจะเป็นข้อมูลเชิงลึกนะคะที่ควรจะต้องตอบได้มากกว่าตัวเลขนะคะเช่นอธิบายสาเหตุของกำไรที่ลดลงนะคะหรือรายละเอียดของโครงการใหม่นะคะที่บริษัทจะเข้าไปลงทุนนะคะ โดยการที่อธิบายเนี่ยก็ต้องควรจะใช้ภาษาแบบที่เข้าใจง่ายๆนะคะเพื่อให้ผู้ถือหุ้นทั่วไปเข้าใจได้นะคะแล้วก็อาจจะต้องมีความเตรียมพร้อมในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะเพราะบางครั้งเนี่ยบางคำถามค่ะ อาจจะมาพร้อมกับความกังวลนะคะหรือว่าความไม่พอใจซึ่งเราอาจจะต้องฟังอย่างเข้าใจนะแล้วก็ตอบด้วยความเป็นมืออาชีพนะคะ สำหรับข้อคิดนะคะจาก ของ หน้าที่ของ IR กับการประชุมผู้ถือหุ้นนะคะก็ต้องบอกว่าจริงๆการประชุมผู้ถือหุ้นนะคะคือเวทีที่เราสามารถสร้างความเชื่อมั่นในระยะยาวนะคะซึ่งหากเรามีการสื่อสารที่ดีนะคะผู้ถือหุ้นก็จะเข้าใจแล้วก็จะสนับสนุนองค์กรมากขึ้นนะคะรวมถึงถ้าเรามีการเตรียมตัวที่ดีอะค่ะก็จะช่วยลดความเสี่ยงทางด้านภาพลักษณ์องค์กรได้นะคะเพราะว่าทุกคำพูดนะคะในห้องประชุมมีผลต่อ perception ต่อภาพลักษณ์ของบริษัทนะคะ IR เป็นคนกลางระหว่างทางผู้ถือหุ้นนะคะแล้วก็ผู้บริหารแล้วก็บริษัทนะคะซึ่งถ้าเราตั้งใจฟังนะคะเราก็อาจจะได้ insight ที่สำคัญนะคะเพื่อนำไปพัฒนาในเรื่องของการสื่อสารนะคะแล้วก็กลยุทธ์ขององค์กรได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ